สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเมย์ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเมย์พามาดูกับ HYUNDAI H-1 สองจุดห้า MAESTO Exclusive นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด จด สองพันสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าได้อะไรกันบ้างนะคะ มาค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นสีเทานะคะ สีภายนอกโดยรวมนะคะ ให้ เก้าสิบ นะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะมีรอยการใช้งานนิดนึงนะคะ จากเจ้าของเก่านะคะ อาจจะเป็นรอยขีดข่วนริ้วริ้วรอยขนแมวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ทางร้านเราอ่ะ อ่าเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดการสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ จะเป็นด้านหน้านะคะ กระจัง กระจังแนวตั้งนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ เห็นโลโก้ฮุนไดชัดเจนนะคะ จะเป็นกระจังหน้าใหญ่ๆดุๆอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนไฟนะคะจะเป็นไฟสีไฟดวงโตเลยนะคะนะพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ สีแจ่มๆนะคะ เพราะว่าไม่มีไอน้ำเข้าหรือไม่มีหมอกนะคะ ไม่มีรอยแตก มาทางล้อกันบ้างนะคะ ทางล้อนะคะจะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ จะเป็นล้อขอบ สิบแปด สอง ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ล้อจะเป็นล้อแม็กจากเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เรามาดูส่วนภายในกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ส่วนภายในนะคะ จะเป็นเบาะสีเบจนะคะ เบาะนุ่มๆ สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะคะ อันนี้ ส่วนหน้าจอนะคะ นี่จะเป็นหน้าจอสามารถสัมผัสได้นะคะ เปิดเพลงได้ด้วย เดี๋ยวน้องเมย์จะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ เพิ่มเสียง นี่ เพลงมันมากค่ะ ลำโพงดีมากเลยนะคะ เพราะว่าลำโพงเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ฟังเพลงได้ชัดเจนนะคะ ส่วนกล้องนะคะ เราจะแถมกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ นี่สามารถส่องได้ บันทึกได้นะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ด้านข้างนะคะ จะมีที่วางแก้วน้ำสองฝั่งนี่ แล้วก็มีที่วางของนะคะ กว้าง วางตังใส่ตังได้อะไรประมาณนี้นะคะ มีที่เสียบ มีที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ แล้วก็เป็นช่องใส่ของอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาลูกค้าแบบไปขึ้นทางด่วน แล้วก็สามารถใส่ตังได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องล้วงหากระเป๋า อะไรให้ยุ่งยากนะคะ สามารถหยิบตังแล้วก็จ่ายทางด่วนได้เลย ช่องด้านหน้าก็จะเป็นช่องใส่ของนะคะ ใส่ของได้ นี่เพลงหน้าจอ สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะคะ สัมผัสได้ แอร์นะคะ แอร์จะเย็นฉ่ำมาก โอ้ร้อน ขอเปิดแอร์หน่อยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำมาก เรามาดูส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ นี่ ห้องของผู้โดยสารนะคะ นี่เลยกว้างขวางมาก สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ อันนี้จะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งสำหรับแบบ พาครอบครัวไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปตั้งแคมป์ไปแบบสำหรับสายเที่ยวแบบครอบครัวเยอะจะพากันไปอะไรอย่างงี้นะคะโอ้นั่งสบายนอนสบายได้เลย นี่นะคะ หน้าจอก็จะมีหน้าจอดูหนังสำหรับแบบว่า พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวแล้วเขาแบบอยากดูหนังพักผ่อนอะไรประมาณนี้นะคะ สามารถดูหนังได้เลยฟังเพลงได้เลยนะคะ ไฟด้านบนนะคะ อันนี้ไฟสามารถใช้ได้ปกตินะคะ ปรับอะไรได้แอร์แอร์ก็จะมีนะคะ ตรงนี้จะเป็นแอร์สำหรับห้องผู้โดยสารที่นั่งรวมกันนะคะ จะเป็น แอร์หกตัวนะคะ ด้านหลัง สำหรับคนที่ถามว่าไปกันหลายคนอย่างเงี้ยแอร์จะถึงไหมโอ้แอร์ถึงแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีหกตัวค่ะ เพราะว่าเย็นแน่นอนฉ่ำแน่นอนนะคะ ไม่ต้องร้อนนะคะ สบายมาก เรามาดูส่วนของสีด้านข้างกันบ้างนะคะ สีด้านข้างนะคะ จะเนียนกริบไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีหลักยิ้มไม่มีอะไรเลย อาจจะมีแบบขนแมวนิดเดียวอะไรประมาณนี้ แต่ว่าทางช่างเราเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่ จะเป็นรุ่นนี่นะคะ Hyundai H Hyundai นะคะ ส่วน H หนึ่ง จะอยู่ด้านขวานะคะ ส่วนตรงกลางจะเป็นโลโก้นะคะ ตัว H ของ Hyundai นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของเขาประมาณนี้ ด้านหลังกว้าง ถ้าสมมุติแบบลูกค้าไปกันแบบเออไม่เยอะนะคะ สมมติด้านหลังก็จะเก็บของได้ แต่ว่าถ้าลูกค้าไปเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถเลื่อนเบาะออกมาได้ อย่างนี้เลย ด้านข้างนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นที่เก็บน้ำของที่ปัดน้ำฝนค่ะ เพราะว่าด้านหลังเราจะมีที่ปัดน้ำฝนให้สำหรับของด้านหลังเนาะ และอันนี้ก็จะเป็นขวดที่เก็บน้ำใส่ปัดน้ำฝน โอ้ปิดบ่ได้ พรมนะคะ พรมเรานิ่มมากเลยนะคะ พรมเราเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้นุ่ม นุ่มสุดๆ สบายเท้ามาก น็อตนะคะ น็อตยังอยู่ครบทุกตัวนะคะ รถเราจะไม่มีอ่าร่องรอยการชนหรือว่าพลิกหนักพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักอะไรประมาณนี้นะคะ ทางเราจะไม่มีนะคะ นี่น็อตยังอยู่ครบนะคะ ยังไม่มีรอยอะไรประมาณไอ รอยรอยไขออกนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกตัวนะคะ ด้านหลังกว้างนะคะ ถ้าเลื่อนเบาะเข้าไปได้ก็สามารถวางสัมภาระได้เยอะเลย ทางเราจะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าขับรถถอยหลังแบบยังไม่แม่นยังไม่คล่องอะไรประมาณนี้ทางเรามีกล้องหลังให้แล้วก็ที่สำคัญเรามีเซ็นเซอร์ระยะ สี่ จุดให้ด้วยนะคะนี่ด้านหลัง ไฟท้ายก็ใหม่เอี่ยมค่ะ ไม่มีร่องรอยการแตก ไม่มีไอน้ำไม่มีน้ำเข้านะคะ ไฟแจ่มๆแน่นอน เรามาดูส่วนของด้านนี้กันบ้างนะคะ ถ่ายต่อเลย เรามาดูส่วนของข้างคนคนคนขับกันบ้างนะคะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ แอร์ก็เย็น สามารถมีที่เก็บของด้วยนะคะสะดวกสบายต่อการใช้งานมาก เพราะว่าแบบเปิดมาอย่างนี้ก็สามารถใส่ของได้เลย เก็บเอกสารที่เก็บของ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องดีเซลเกียร์ออโต้นะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆ เบาะปรับได้ สามารถนอนลงไปได้เลยด้วยคุณลูกค้าถ้าไม่ติดด้านหลัง เราไปดูในส่วนของราคาด้านหน้ากันเลยนะคะ สำหรับ HYUNDAI H-1 คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาจะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจะผ่อนที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นิดๆนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจอยากดูเรทผ่อนเท่าไหร่คันไหนสามารถติดต่อน้องเมย์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ น้องเมย์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้น้องเมย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย